ทางด้านองคมนตรีค่ะลงพื้นที่นะคะมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่เจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนค่ะที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบค่ะนอกจากนั้นนะคะองคมนตรีก็ได้ติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีค่ะเดินทางมายังพื้นที่จังหวัดยะลาติดตามสถานการณ์ด้านความมั่นคงที่กองร้อยทหารพรานที่ 3011 หน่วยเฉพาะกิจทหารพราน 30 เชิญสิ่งของพระราชทาน 70 ชุดมอบแก่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานค่ะโดยมีนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลากล่าวต้อนรับพลตรีธนัช ฉิมพาลีค่ะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลากล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีกล่าวถึงการเชิญสิ่งของพระราชทานมามอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจพร้อมนำพระราชกระแสแสดงความห่วงใยกล่าวกับเจ้าหน้าที่โดยทรงให้กำลังใจและขอบคุณการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งเสียสละเพื่อความสงบสุขของบ้านเมืองนอกจากนี้ยังได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่มีความระมัดระวังนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเป็นบทเรียนในการปฏิบัติงานเพื่อลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นอย่างความปลาบปลื้มและสำนึกพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่อย่างหาที่สุดมิได้ สำหรับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันที่ 14 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมามีคนร้ายขว้างระเบิดไปบอมใส่ฐานจุดตรวจเจ้าหน้าที่ทหารพรานร้อยรอพท3009 บ้านตลาดล่างเขตเทศบาลตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ทหารพรานได้รับบาดเจ็บ 3 นายจากนั้นองคมนตรีได้เดินทางไปยังฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลบันนังสตาและเชิญสิ่งของพระราชทาน 50 ชุดมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจเป็นขวัญกำลังใจจากเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธปืน M79 ยิงเข้าใส่ฐานชคต.บันนังสตาเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่อส.ได้รับบาดเจ็บ 1 นาย
ค่ะนอกจากนั้นนะคะทางด้านของพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเดินทางต่อไปยังกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเป็นประธานการประชุมติดตามความคืบหน้าผลการดำเนินงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ณห้องประชุม1กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเพื่อรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ที่สำคัญในห้วงที่ผ่านมาแนวโน้มสถานการณ์และแนวทางการปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าและศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดจนรับฟังสรุปความคืบหน้าคดีสำคัญจากกองอำนวยการและกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมหารือและสรุปแนวทางการดำเนินงานในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นโดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วมค่ะ